จะเป็นกระทู้สดที่สามครับกระทู้สดด้วยวาจาของคุณ Thitikan Thitipruethikul ครับถามท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วมีบัญชามอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นผู้มาตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ขอเชิญคุณ Thitikan Thitipruethikul ถามได้ครับท่านรองนายกมาพร้อมที่จะตอบแล้วนะครับเชิญครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ผม Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางตำบลกระทู้พรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้มีกรณีนักธุรกิจชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายคุณหมอทานดาวจันดำบริเวณวิลล่าหรูริมหาดยามูตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและมีการอ้างถึงนายตำรวจใหญ่ระดับรองผู้บังคับการภาคแปดและได้มีตำรวจท้องที่ได้มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมข่มขู่ว่าที่นั่งอยู่เป็นการบุกรุกแจ้งว่าความผิดฐานบุกรุกหนักกว่าการทำร้ายร่างกายคือการบุกรุกจำคุกสี่ปีแต่การทำร้ายร่างกายนั้นจ่ายค่าปรับก็จบ ท่านประธานครับชายคนดังกล่าวได้มีพฤติกรรมกร่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆเช่นการขับรถขวางรถฉุกเฉินและชูนิ้วกลางใส่คนขับรถพร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถฉุกเฉินที่เพิ่งจะถอนแจ้งความไปเมื่อเร็วๆนี้ และหลังจากเกิดเหตุจะมีภาพที่นายตำรวจระดับรองผู้บังคับการภาคแปดคนดังกล่าวชนแก้วไวน์กับผู้ต้องหารายนี้ซึ่งจะเป็นเหตุผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ ท่านประธานครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ท่านประธานครับ เช้านี้ได้มีการลงนามอนุมัติเพิกถอนวีซ่าไปแล้วแต่ยังมีข้อสงสัยครับว่าการดำเนินคดีหลังการเพิกถอนวีซ่านั้นจะเป็นไปอย่างไรเพื่อให้ความเป็นธรรมต่อผู้เสียหายให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมผมผมกังวลครับว่าหากการส่งตัวผู้ต้องหากลับประเทศก่อนการได้รับการลงโทษหรือให้อยู่ต่อแต่การดำเนินคดีที่เป็นไปอย่างล่าช้าผู้เสียหายจะรู้สึกอย่างไรหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงจะรับผิดชอบอย่างไรเพื่อให้ประชาชนได้กลับมามีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง พวกเรายินดีต้อนรับนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกครับและก็ยังเชื่ออีกครับว่าทุกคนอยากให้ประเทศไทยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติต้องไม่มีคนใดเป็นอภิสิทธิชน การที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เปิดศาลากลางให้ผู้ต้องหามาแถลงข่าวขอโทษเหมาะสมหรือไม่ทั้งๆที่สามารถแถลงข่าวได้ที่สถานีตำรวจหรือที่บ้านพักก็ได้ เราควรที่จะใส่ใจคนในให้มากกว่านี้หรือไม่ครับผมเชื่อว่าภาพที่หลายๆคนอยากเห็นคือการที่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ออกมาปกป้องผู้เสียหายที่โดนทำร้ายร่างกายมากกว่าเปิดสารกลางให้คนร้ายไปขอโทษและที่เราไม่เคยเห็นคือการออกมาชี้แจงของเจ้าหน้าที่ครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ไปที่เกิดเหตุและรองผู้บังคับการภาคแปดได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆหรือไม่ได้มีการสนับสนุนให้ท้ายผู้กระทำความผิดหรือไม่ทั้งนี้เพื่อความบริสุทธิ์ และที่จะพูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องเอกสารสิทธิ์ต่างๆที่ออกโดยมิชอบซึ่งผู้ที่ออกก็โดนดำเนินคดียึดทรัพย์ไปแล้วการก่อสร้างรวมถึงบันไดที่เป็นที่ต้นเหตุก็มีการรื้อถอนหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นที่สาธารณะ ก็จะเห็นได้ชัดครับว่าบันไดนี้จะสร้างไม่ได้เลยถ้าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงรู้เห็นเป็นใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผู้ต้องหารายนี้เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆรายไม่ว่าจะคนไทยหรือชาติไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้คือการมาดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายแล้วเลี้ยงดูปูเสือข้าราชการและเจ้าหน้าที่ต่างๆในพื้นที่ใช้ความสนิทสนมมาเป็นแนวทางแสวงหาผลประโยชน์หรือในการข่มเหงรังแกบุคคลอื่นหรือการทำผิดกฎหมายใดๆเพื่อผลประโยชน์โดยมักจะอ้างความสนิทสนมกับคนที่มีตำแหน่งโดยอาจจะรู้จักกันมานานเมื่อมีเหตุใดๆเกิดขึ้นก็จะใช้ความสนิทสนมมาบิดเบือนข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายการทำตัวเป็นอภิสิทธิชนก็เกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกให้และการอำนวยความสะดวกจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีผลประโยชน์ ผมมีข้อถามท่านรองนายกรัฐมนตรีดังนี้ครับ ว่าได้มีการตรวจสอบหรือดำเนินการใดๆหรือไม่กับการเสียภาษีของธุรกิจปางช้างว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ได้มีการตรวจสอบการจดจัดตั้งมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์ช้างที่เกี่ยวข้องหรือไม่รวมถึงเส้นทางการเงินต่างๆทั้งการรับบริจาคและค่าใช้จ่ายต่างๆของมูลนิธิ การเช่าบ้านเดือนละหนึ่งล้านบาทเข้าข่ายการฟอกเงินหรือไม่มีเส้นทางการเงินไปหล่อเลี้ยงข้าราชการบางกลุ่มบางก้อนหรือไม่ประกอบกับพฤติกรรมแบบผู้มีอิทธิพลจะมีการขยายผลเพิ่มเติมใดๆหรือไม่ การออกใบอนุญาตพกปืนป สี่ จำนวนสองกระบอก ออกโดยชอบหรือไม่ การเลิกจ้างไม่เป็นธรรม การครอบครองที่ดินในกรณีนี้ ว่านสสาม ฉบับดังกล่าวออกโดยชอบหรือไม่รวมไปถึง กรณีอื่นๆนะครับเช่นการประกาศขายที่ดินติดชายหาดส่วนตัวในพื้นที่อื่นว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐได้ดำเนินการการโดยชอบบ้างหรือไม่ เป็นคำถามแรกครับ
ครับเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพกับผม นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมาย จากพระท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ถามสดของ ท่านสส Thitikan Thitipruethikul ในเรื่อง เกี่ยวกับ ฝรั่งเตะคุณหมอ ที่ภูเก็ต เป็นภาษา ของ ข้อมูลข่าวสารที่ได้เผยแพร่ออกไป โดยทั่ว ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความห่วงใยในประเด็น กระทู้ ดังกล่าวอย่างมากแต่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทาง ราชการต่างประเทศ เป็นระยะเวลา หลายวันท่านไปออสเตรเลียและก็จะข้ามไปยุโรป เยอรมัน ฮอลแลนด์และอื่นๆอีก หลายประเทศนะครับก็ได้มอบให้ผมได้ทำหน้าที่นี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในการทำงานในส่วนของราชการที่ ได้ รับ เรื่องราวทั้งหลายหรือเรื่องร้องเรียนจาก ทั้งพี่น้องประชาชนทั้งสื่อมวลชน หรือในส่วน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากข้อเท็จจริง ในส่วนต่างๆท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจและห่วงใยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพื้นที่ท่องเที่ยว ดังจะเห็นว่า ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านเดินทางไปหลายครั้ง ทั้งๆที่ ท่านก็พูดอยู่ว่า ท่านไม่ได้มีผู้แทนราษฎรในพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดอยู่เลย ในจังหวัดภูเก็ตแต่ท่านก็จะให้ความ เป็นธรรมและให้ความ ใส่ใจกับ ทุกภูมิภาค และการพัฒนาในด้าน สาธารณูปโภคและพื้นฐานต่างๆเรื่องการบินในเรื่องการลงทุนเรื่องท่องเที่ยว ซึ่ง โดยแล้วแต่มี ประเด็นปัญหาที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือแก้ไขอย่างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อาจจะเป็นเรื่องของ สถานบริการสถานประกอบการการจดทะเบียนขออนุญาตอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยซึ่งในข้อเท็จจริงเราต้องยอมรับว่า มีอยู่มาก ที่ยังไม่ครบถ้วนในประเด็นของกฎหมายในส่วนต่างๆรวมทั้งมีเรื่องนี้เข้ามานะครับก็ ทำให้ ต้องบอกว่าต้องมีการตรวจสอบกันอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งไทย และชาวต่างชาติ เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศเนี่ยต้อง ไม่เลือกปฏิบัติต้องเท่าเทียมกัน การอำนวยความยุติธรรมก็เช่นกันต้องเป็นไปตามกฎหมายและถูกต้องซึ่งจังหวัดภูเก็ต ได้ลงพื้นที่นะครับราชการนะครับ ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้คนที่อยู่อาศัย และในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อทำความเข้าใจและไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ถ้าหากเกิดความขัดแย้ง อาจเป็นน้ำผึ้งหยดหนึ่ง ที่ ทำให้ จะเสียหายในเรื่องอื่นๆเช่นการท่องเที่ยวตามมาจึงตระหนักอย่างยิ่งในประเด็นที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ในประเด็นที่สอง คู่กรณีนะครับ นายเดวิด หรืออู บิสเฟชาวสวิส ได้ยอมรับผิดและกล่าวโทษ นะครับกล่าวขอโทษ ผู้เสียหายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเขาผิดจริง นะฮะต้องยืนยันว่าสิ่งที่เขาผิดจริงแต่ว่าการ ขอโทษแค่นั้นก็ยังไม่เพียงพอหรอก เขาต้องดำเนินการและก็อาจจะเป็น เรื่องตัวอย่าง ให้กับผู้คนทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าทำตัวไม่เหมาะสม ก็จะ ถูกพี่น้องประชาชนหรือผู้คนในประเทศของเราเนี่ย ติดตามตรวจสอบซึ่งไม่คุ้มค่า ซึ่งไม่คุ้มค่าในการดำเนินการและก็จะทำให้ ในส่วนของราชการเนี่ยจะต้องติดตาม และตรวจสอบ ในประเด็นที่สาม ความคืบหน้าคืบหน้าด้านคดีทำร้ายร่างกาย ก็คาดว่า จะส่งเรื่องให้พนักงานอัยการ สั่ง ฟ้องในข้อหาทำร้ายร่างกายได้ในวันนี้นะครับ ซึ่งการสอบปากคำผู้เสียหายและแพทย์ที่ทำการรักษาต่างๆเหล่านั้น ก็ให้ข้อมูลโดยครบถ้วน ในประเด็นที่สี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับซึ่งมีความ คืบหน้าไปมากเลย คือประเด็นของการเพิกถอนวีซ่านะครับ การพิจารณาว่าจะเพิกถอน วีซ่าคนต่างชาติต้องมีการพิจารณา อย่างถี่ถ้วน ซึ่งในขณะนี้ นะครับจังหวัดภูเก็ตก็ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ พิจารณาการกรองพฤติการของคนต่างด้าวเพื่อประกอบการพิจารณาการบังคับใช้กฎหมาย การเพิกถอนวีซ่าตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง คณะกรรมการ นี้ได้จัดตั้งโดยอาศัยอำนาจ ตามคำสั่งคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดภูเก็ตที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นพ้องกันว่าเข้าข่ายสามารถ เพิกถอนวีซ่าได้และขอให้หน่วยงานยืนยันมาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ครบถ้วนและนัดประชุม กัน ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่รักษาการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้กำกับตรวจ กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตขอให้พิจารณาเพิกถอนหนังสือของ นายเดวิด หรือ อูบีทแฟร์ โดยเร่งด่วนและรายงาน ผลของการดำเนินการต่างๆให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบด้วย อย่างไรก็ตามครับใน เดวิดนี้วีซ่าเขาจะหมดอายุในวันที่ สิบสาม มีนาคม และในขณะนี้ นายเดวิดได้รับการเพิกถอนวีซ่าแล้ว ปัจจุบันมีสถานะ เป็นผู้ต้องกัก นะครับ ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกับผู้ต้องผู้ต้อง กักขังนะครับถูกจำกัดบริเวณ เพื่อรอการส่งกลับ ประเทศ นะครับของตัวเองนะครับ การเพิกถอนวีซ่า เนื่องจาก มีพฤติการเป็นภัยต่อสังคม ตามพรบคนเข้าเมือง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง อนุ เจ็ด นะครับในขณะนี้เนี่ยรอการส่งกลับ ในส่วนของคดีความนั้น นะครับก็ คงต้องดำเนินการต่อไปในส่วนของจำเลยหรือขั้นตอนทางกฎหมาย ก็มีความเกี่ยวข้องถึงขั้นตอนถึงชั้นศาล นะครับในส่วนระยะเวลาตามที่ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติจาก ภูเก็ตห่วงใยว่า จะช้าไปเร็วไปอย่างไรก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา ของของศาล ต่อไปนะครับในประเด็นที่ห้าประเด็นที่ท่าน ได้กล่าวถึง การก่อสร้างที่ลุกล้ำพื้นที่ชายหาดสาธารณะและพื้นที่เอกสารสิทธิ์ต่างๆที่ อาจจะออกโดยชอบหรือไม่ชอบก็มีความคืบหน้าดังนี้นะครับ อำเภอถลางและเทศบาลตำบลปากคอกตรวจสอบและพบว่า บันไดขั้นที่สาม ลุกล้ำที่สาธารณะนะครับบริษัท ภูเก็ตเพนินซูล่าเอสเตทจำกัด เจ้าของโครงการวิลล่าหรูได้นำ เอาเครื่องจักร มีรถแมคโครและอื่นๆเข้าทำการรื้อถอน บันไดจุดเกิดเหตุออกทั้งหมดรวมถึง หรือถอนแนวกันคลื่น บันไดไม้และสะพานที่ลุก ที่ถูกระบุว่าลุกล้ำพื้นที่สาธารณะออกเมื่อวันที่ห้ามีนาคม ในส่วนที่พื้นที่ที่ดินที่ ท่านได้สอบถาม ซึ่งนสสามที่มีปัญหา พบข้อมูลสคหนึ่ง แต่เดิมมีสคหนึ่งอยู่หกสิบสาม หกสิบสามไร่ แต่พบว่ามีนสสาม ที่ออกเกินจำนวน เป็นหนึ่งร้อย หกไร่ ในขณะนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก นะครับที่ดินงอกออกมา สี่สิบสามไร่ จังหวัดกำลังทำการตรวจสอบนะครับกำลังทำการตรวจสอบและหน่วยงานอื่น ที่จะตามหลังไปช่วยกันตรวจสอบอีกก็คงไม่ได้จบอยู่แค่ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งประเด็นที่หกประเด็นการประกอบ กิจการปางช้างในพื้นที่ของนายเดวิด ฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และกรมการท่องเที่ยว บริษัท Elephant Sanctuary Park จำกัดตั้งอยู่ในตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายเดวิดผู้ถือวีซ่าและภรรยาคนไทยเป็นกรรมการและอีกคนหนึ่งคือนายนิคมจ่าทองคำมีทุนจดทะเบียนสี่ล้านบาท รูปแบบบริษัทเป็นธุรกิจจัดนำเที่ยวและมีอนุญาตกับกรมการท่องเที่ยว สัดส่วนของกรรมการ ถูกต้องนะครับสัดส่วนของผู้ถือหุ้น ไม่ได้เป็นปัญหาแต่เป็นธุรกิจนอมินีหรือไม่ ต้องมีการตรวจสอบต่อไป หน่วยงานที่ตรวจสอบ คงต้องเป็น ดี เอส ไอ ปางช้างจดทะเบียน ถูกต้องมีช้างสิบสี่เชือก มีไมโครชิป สุขภาพของช้างแข็งแรงสมบูรณ์ดีดูแล อยู่ในเกณฑ์ดีจากการตรวจสอบของกรมปศุสัตว์ ได้ตรวจสอบเมื่อวันที่สี่มีนาคม ประเด็นที่เจ็ดการจัดตั้ง มูลนิธิ มูลนิธิ Green Elephant Wildlife จดทะเบียนจัดตั้งโดย นายทะเบียนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาหกสี่ สำนักงานตั้งอยู่ที่ แปดสิบแปดทับสิบ หมู่ที่สองตำบลปากคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต นายเดวิดเป็นประธานกรรมการ วัตถุประสงค์ช่วยเหลือดูแลช้างให้ความรู้ควานช้างเลี้ยงดูช้างดำเนินการด้านการกุศลขณะนี้ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ของมหาดไทย ในเรื่องของการดำเนินการมูลนิธิและตรวจสอบบัญชีรับจ่าย ประเด็นที่แปดการมีและใช้อาวุธของนายเดวิดอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ทะเบียน จากมหาดไทย ประเด็นที่เก้าสุดท้าย การจ้างงานที่ไม่เป็นธรรม สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นแล้ว ยังไม่พบการกระทำความผิด นอกจากนี้ในวันที่สี่จังหวัดภูเก็ตได้มอบหมายให้ตำรวจและฝ่ายปกครองตรวจสอบบุคคลต่างชาติในพื้นที่หากพบว่ามีการประกอบอาชีพผิดกฎหมายหรือมีพฤติกรรมเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลเป็นอันธพาลให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด ตามนโยบายของรัฐบาล ในขั้นตอนในคำถามข้อที่หนึ่งของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมก็ขออนุญาต และได้รวบรวมประเด็น คำตอบเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอเชิญคุณ Thitikan ถามเป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับผมก็เตรียมคำถามของผมมานะครับแต่รู้สึกว่าท่านจะตอบไม่ตรงคำถามสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้คำเอ่อยังไม่ได้ตอบคำถามในช่วงแรกของผมบางคำถามนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เอ่อท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ท่านสมศักดิ์นะครับได้บอกเองว่าท่านนายกเองก็ใหม่นะครับ อดีตเนี่ยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ไปได้ไปลงทุนทำธุรกิจในภูเก็ตมา ก็ไม่ไม่ไม่เร็วนี้นะครับ บางโครงการเนี่ยก็มีอายุหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเหมารวมของชาวต่างชาติเนี่ย จริงๆมันไม่เกี่ยวนะครับว่าเป็นชาติไหนแต่มันคือการปล่อยปละละเลยให้มีการมีผู้มีอิทธิพล ในประเทศเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยอยู่ในจังหวัดมีการเรียกรับผลประโยชน์กับข้าราชการบางกลุ่ม ท่านไม่คิดจะสอบสวนเรื่องนี้บ้างเลยเหรอครับ ผมผิดหวังนะครับ แล้วก็ ประเด็นนี้มันเป็นแค่กรณีตัวอย่างนะครับคดีต่างๆเนี่ยการลุกล้ำที่สาธารณะ คดีเกี่ยวกับ การทำร้ายร่างการทำร้ายร่างกายประเด็นอย่างเงี้ย เป็นแค่ประเด็นเดียวอยากให้ท่านเนี่ยตรวจสอบไปถึงกรณีอื่นๆด้วยของการทำธุรกิจในเชิงเครือข่ายนอมินี ในเชิงการลุกล้ำที่สาธารณะทั่วทั้งหาดของภูเก็ต ไม่ใช่แค่กรณีนี้กรณีเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตไปคำถามที่สองเลยแล้วกัน ว่ารัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไรนะครับที่จะป้องกันไม่ให้ผลกระทบเชิงลบต่อจังหวัดภูเก็ตที่มีชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นจำนวนมากหลายคนเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายเป็นผู้มีอิทธิพล มีแก๊งธุรกิจสีเทาจนบางครั้งทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาพักผ่อนก็รู้สึกไม่ปลอดภัยและได้รับความเดือดร้อนรำคาญ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับในจังหวัดภูเก็ตเองผมและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่นะครับทั้งจากนักท่องเที่ยวเองและคนไทย ว่ามีประเด็นนักท่องเที่ยวต่างชาติบางกลุ่มนะครับไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับขี่กันในลักษณะหวาดเสียวก่อความเดือดร้อนรำคาญ ไม่ใส่เสื้อบ้างก็มีไปโหนเต้นบนรถตุ๊กๆก็มีเรื่องต่างๆเหล่านี้ท่านจะดำเนินการอย่างไรให้เป็นรูปธรรมครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบเป็นครั้งต่อแต่ท่านมีเวลา ไม่มากอยากให้ท่านตอบสั้นๆหน่อยแต่เวลาของผู้ถามมีเดี๋ยวจะขอเวลาจากของผู้ถามมาให้ท่านรัฐมนตรีตอบเพื่อประโยชน์ของการ
ครับ
ตอบกระทู้ที่สำคัญนี้นะครับท่านรัฐมนตรีครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ ท่านสส Thitikan Thitipruethikul ก็ได้ถามเป็นคำถามโดยรวม ผมต้องเรียนว่าถ้าท่านอยากจะได้ลงลึกไปเลยเนี่ย ท่าน มีหนังสือร้องเรียนเฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับว่าประเด็นไหนอย่างไรผมจะช่วยตรวจสอบให้ท่าน แต่ถ้าท่านพูดกวาดรวมไปทั้งหมดอะในขณะนี้เนี่ย ในมุมมองของส่วนราชการ ในมุมมองของประชาชนในมุมมองต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ท่านก็เปรียบเสมือนว่าท่านพูดว่า รัฐบาลไม่ได้ดูแลอะไรต่างๆมันไม่ใช่นะครับมันต้องลงลึกไปเลยว่าท่านลงลึกว่าวันนี้ ท่านบอกว่ามี มาเฟียต่างชาติที่ไหนอะไรอย่างไรท่านพูดไปรวมๆไป แล้วมันมีหลักฐานอะไรอย่างไรที่มันจะไปตรวจสอบได้ ถ้าพูดกวาดรวมไปอย่างนั้นนะผมว่ามันมันไม่ได้สร้างสรรค์นะถ้าหากว่าถ้าลงลึก เป็นใครบุคคลอะไรต่างๆแล้วเขาไม่ตรวจสอบอย่างไรผมจะเอาเรื่อง ดำเนินการให้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่าเอาให้ชัดๆไปเลยนะครับว่าเรา ตั้งใจอยากจะแก้ปัญหานะฮะให้กับพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับ
ครับคุณ Thitikan จะถามเป็นครั้งที่สามครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน คือเพื่อ ในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรนะครับก็ต้องใช้เวลาของสภาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประเด็นคือท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านมีอำนาจหน้าที่ดูแลกำกับ หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยทั่วทั้งประเทศนะครับ ปัญหาของภูเก็ตเนี่ยเป็นแค่ปัญหาเล็กๆที่จังหวัดภูเก็ตเกิดขึ้น ผมเชื่อครับว่ามัน สามารถที่จะร้องเรียนเป็นกรณีกรณีได้ แต่ในฐานะที่ท่านมีผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วครบทุกประเทศมีนายอำเภอทุกอำเภอ ท่านจะไม่ให้ลูก น้องของท่านท่านจะไม่ให้ข้าราชการไปตรวจสอบเองบ้างเหรอครับ หรือจะรอให้คนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยร้องเรียน และที่สำคัญนะครับประชาชนร้องเรียนไปกี่ครั้งเนี่ย ท่านได้มีการติดตามตรวจสอบไหมครับว่ามีเรื่องใดสำเร็จไปแล้วบ้างแค่เรื่องเริ่มต้นเลยครับแค่ประชาชนจะไปเข้าแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย มีกี่ที่แล้วที่สถานีตำรวจไม่รับแจ้งความ ท่านเคยมีข้อมูลเหล่านี้บ้างไหมครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมจะนำเรื่องเข้ากรรมาธิการความมั่นคงกรรมาธิการต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ท่านในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลงานราชการท่านควรมีส่วนช่วยกัน รักษาประเทศไทยให้ปราศจากผู้มีอิทธิพลตามที่ ท่านรัฐมนตรีชาดามานั่งข้างๆเป็นเพื่อนท่านแล้วครับ ให้ตรวจสอบกันหน่อยครับ ไม่อยากให้มีประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสายตาคนทั้งโลกนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามครับคำถามสุดท้าย ว่าท่านจะมีการดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดภูเก็ตนะครับขอให้เป็นรูปธรรมและมีกรอบการทำงานมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ การตรวจสอบผู้มีอิทธิพล ก็โชคดีครับที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์ มาพอดีท่าน กระซิบบอกผมเดี๋ยวจะรับไปดำเนินการให้และจะไปตรวจที่จังหวัดภูเก็ต ตามคำเรียกร้องของท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมในฐานะ รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลในส่วนงานของสำนักงานปลัดสำนักนายก เราก็มีศูนย์ รับเรื่องราวร้องทุกข์บริการภาครัฐเพื่อประชาชน โทรหนึ่งสี่ตัวนะครับหนึ่ง หนึ่ง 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 และผมก็มอบหมาย ให้ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีคุณธนกิจจิตอารีรัตน์เนี่ยทำหน้าที่ และจะนำเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ร่วมกับผู้ตรวจการ ในส่วนของหลายกระทรวงและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการธุรกิจในการบุกรุกที่สาธารณะหากพบว่าเป็นนอมินี ก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับการนอมินีนี้มีโทษนะครับ จำคุก ไม่เกินสามปีโทษปรับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาทก็สามารถดำเนินการได้นะครับถ้าหากว่าต้องการประเด็นอะไรชัดเจนเนี่ยขอให้ชัดๆเลยจะดำเนินการให้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่าน
ท่านประธานครับผมขอประเด็นสั้นๆนิดนึงครับเวลาเหลือ ก็วันนี้นะครับ
ครับเชิญครับ
น่าเสียดายนะครับที่วันนี้การต่อสู้ของประชาชนเนี่ยเอาจริงเอาจังกว่าภาครัฐในการจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างวันนี้ตอนนี้เองเนี่ยก็มีพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับไปที่หาดแหลมหงาที่โดนนายทุนเนี่ยปิดทางขึ้นลงหาด วันนี้นะครับไปดูไลฟ์ได้เลยนะครับ ประชาชนต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กันเองถึงจะมีเจ้าหน้าที่รัฐลงไปดำเนินการ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ผมอยากย้ำให้ท่านเนี่ยช่วยกับประชาชนในการจัดการกับผู้มีอิทธิพลกับผู้ที่มีปัญหาต่างๆ แล้วก็ท่านครับผมฝากประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือการให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเข้ามาตอบคำถามในคณะกรรมาธิการบ้าง ไม่ใช่ส่งแต่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆมาเพราะการจัดการก็จะไม่ได้แก้ปัญหาใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ
ครับ ขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี จะท่านท่านจะตอบอีกครับเชิญครับท่านรองนายกครับ
ครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้ ถามกระทู้นะครับก็จะดำเนินการให้อย่างเต็มที่ในส่วนนี้นะและก็ในส่วนของ ผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ผมกล่าวนามเมื่อกี้นี้ก็จะนำพาคณะไปตรวจสอบให้อย่างลึกซึ้งครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและคุณ Thitikan Thitipruethikul ครับ จบกระทู้ที่กระทู้ถามสดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จุดสาม ครับขอบคุณครับ